สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเมื่อนี้เดินทางมาหาปู่ห้าเจ็ดแปดครับ วันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพามารับชมลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาวันพุธนะครับผม วันพุธที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับปูเลยฝากบ่าวเฒ่าว่าบอกบุญในบ่าวเฒ่า นะครับปูจะมีบุญประทายข้าวเปลือกเด้อท่านผู้ชมครับบุญบุญประทายข้าวเปลือกนะครับ วันที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ <laughs> ปูฝากบอกบุญท่านผู้ชมนะครับ ปูว่านะครับจะเปลี่ยนประตูห้องน้ำพี่น้อง นะครับ อ่าประตูห้องน้ำเก่าผุพังนะครับท่านผู้ชม นะครับปูเลยว่าฝากบอกบุญแน่บ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชมนี่ครับจะเปลี่ยนใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับประตู ประตูจะเปลี่ยนใหม่ผุพังพี่น้องเบิ่งปวกกินนะครับ อ่าจะเปลี่ยนใหม่จะซ่อมแซมพี่น้องบ่ได้เฮ็ดใหม่ดอกของน้ำนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนแค่ประตู นะครับปูว่าฝากบอกบุญ เอฟ ซี แน่นะครับเห็นบ่ครับผม ประตูเก่าประตูผุพังหมดแล้ว นะครับจะเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนประตูนะครับมีอยู่สี่ สี่หาห้องเป็นประตูห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ครับห้องน้ำ <laughs> เอานะครับปูเลยว่าบ่าวเฒ่าท้ายให้ปูเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับปูฝากบอกบุญนะครับเนาะ จะมีงานบุญนะครับบุญประทายข้าวเปลือกวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผมเอา นะครับปูว่าจะ เปลี่ยนประตูห้องน้ำนะครับเนาะ <laughs> เอา เอฟ ซี แฟนกับทั้งช่องนะครับเนาะ ครับสายบุญนะครับผมอาอยากจะซอยปูนะครับเปลี่ยนประตูห้องน้ำใหม่ได้อพี่น้องปูนะครับพังทั้งปวกเจาะนะครับ เอาเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปหาปูน้ำกันนะครับผม
ป้าเฒ่าปูว่าจังได
กุดปูก็อยู่ด้านนี้พี่น้องนะครับห้องน้ำอยู่ด้านพี่นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำที่ญาติโยมเพิ่นใส่นะครับเนาะกุดปูก็มีห้องน้ำอยู่แล้วพี่น้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นศาลา ศาลาอยู่พุ่นอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับญาติโยมเพิ่นใส่เห็นบ่พี่น้อง นะครับเอาปูว่าฝากบอกแน่เด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับ เอฟ ซี ไฮ เอฟ ซี เพิ่นอยากซอยปูนะครับปูจะเปลี่ยน เปลี่ยนประตูห้องน้ำเด้อพี่น้องบ่ได้สร้างห้องน้ำครับเปลี่ยนประตูนะครับท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
จะเปลี่ยนประตูห้องน้ำบ่ปู
ฮะ
จะเปลี่ยนประตูห้องน้ำ
ห้องน้ำมัน สิเปลี่ยนเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นวงกบเหล็กเลยนะ
ครับ
เพราะว่าปวกกินเบิดล่ะ
ครับปู
นะต่างกำลังศรัทธานั่นล่ะบุญกับวันที่ยี่สิบกุมภา
ครับ อ่า
สิฮอดนี่ล่ะ
อ่าครับผมเอาลาวพัฒนาปู
มื้อนี้จะให้ลาวกับรัฐบาลรัฐบาลเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนหลักร้อย
อ่า เปลี่ยนมาปู เอาเปลี่ยนหลักร้อยเอาลาวพัฒนาก่อน พี่น้อง โอ้ปูแตกคักแตกเนี่ย นับมาหกหกสามตรงๆ นะครับ นี่ครับลาวพัฒนาปูพี่น้อง
โอ้ใส่ระบาด
<laughs> ปู
ตรงๆเลย
ตรงๆนะปูเนาะ
ขีดเส้นเลย
อ่าขีดเส้น
สิบสองห้าเป็นหกสิบกันยังวะ
ครับ อืม
มันที่มีตัวเด่นกันเด้อห้ากับหก
ครับ
มัน มันออกสองหกสาม
ครับ
เมื่อนั่นพันเอาวันวันนั้นมาออกสองสองมันดีแท้ๆว่ะ
<laughs> เอาท่านผู้ชม
มันเป็นดังกระสอบเบิ่นแถววันอันนี้ วันห้วยล่านี่
มาเบิ่นดีนะปูเนาะ
เบิ่นดีอีหลีว่ะ
ปูกะวาอยู่เด้อาจจะมาเบิ่นได้ปูว่า ลาวพัฒนา
หนึ่งกับสอง
ครับปู หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า สองสี่สองแปดสองเก้า สองห้า
เบิ้ล
ครับ
วันอย่างร้อนพูดบอก
วันพุธปู
สองสอง สี่สี่ แปดแปด
ครับ
วันที่เจ็ด
วันพุธที่เจ็ดครับผม เน้นตัวไหนปู
กับรางวัลพุธสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
แปดสิบสี่ อืม เน้นติดแปดติดสี่
เลขเด่น
ครับ
สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
ครับ เอาปูเขียนอันนั้นลงให้ เอฟ ซี พุ่นนะ
อันนั้น
เขียนใส่ใบไม้เล็บปู ครับ เอาปูอันนี้มันจังจังแจมครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดอยากจะร่วมนะครับ เปลี่ยนประตูห้องน้ำนะพี่น้องปูว่าจะเปลี่ยนประตูห้องน้ำนะครับบ่าวเฒ่าไปท้ายให้เบิ่งแล้ว นะครับ ขอดหัวนะปู อ่าครับผม
สี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกสาม
ครับ นะครับประตูผุพังนะพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบกุมภานี้จะเป็นบุญ บุญกุ้มเขา ปัว บุญกุ้มเขาปะครับ
บนประทากับเปลือกวันที่
อ๋อบุญ <coughs> บุญประทายข้าวเปลือก
ยี่สิบเดือนสองปี
ครับ
หกเจ็ด
อ๋อ บุญประทายข้าวเปลือก
บน ประทาย ข้าวเปลือก
เอานะครับท่านผู้ชม
หาทุนมาเฮ็ดห้องน้ำ
หาหาอ่าปูวานะครับเอาซอยปูเนี้ยนะครับ
เฮ็ดประตูห้องน้ำ
ปูจะเปลี่ยนประตูห้องน้ำนะพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าห้องน้ำ
มันพังเบิดแล้ว
ญาติโยมใส่ประตูมันพังท่านผู้ชม แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ <laughs> อันนี้ก็ลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนานะครับปู่ห้า เจ็ดแปดท่านผู้ชม นะครับวิ่งรูดหนึ่งกับสอง นะครับ หลักหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหลักสองสองสี่สองแปดสองเก้าสองห้าอันนี้ครับ นะประตูเก่าประตูผุพัง บ่าวเฒ่าไปท้ายให้เบิ้งแล้วท่านผู้ชมนะครับ อันไหนปู
เมื่อนั้นมันก็ออก วันจันทร์มันออก อีหยังล่ะเฮ้อ
วันจันทร์นี่บอกปู
ออกบ่แม่นมันออก
เดี๋ยว
<coughs> มันออกไปหันออกวันจันทร์เนาะ
ครับวันศุกร์
วันศุกร์ก็มันออก
สี่สี่
สี่สี่ครับอย่างนะ
สี่สี่หนึ่งสามปู
สี่สี่หกสามบ่
สี่สี่หนึ่งสาม
สี่สี่หนึ่งสาม
ครับ หากับหกปูปู
บอกวันจันทร์นั่นบ่กัน
แมนครับ
เลขวันจันทร์ เห็นไหม
อืม ครับ
มันจะไปติดกำลังวัน
ครับ อืม แล้วก็ วันพุธไอ้ปัววันจันทร์ออกเอ
บ้านนี้นั่น บ้านนี้ สองสี่แปด เลขวันพุธเด้
ครับมันออกสองสองหกสาม
เลขนั่น มันมาออกสองสองหกสาม
บวกเจ็ด ได้หนึ่ง
นั่น
ครับโอ้ ก็เลยเอาหนึ่งกับสองติดกำลังวัน
ว่า อ่าหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองนี่ บ่ไปหันไปคือ
หนึ่งอ่า
ระวังดีๆตัวเด่นมัน
หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปด
อ่าระวังดีๆ
สองสองคือตัวนี้เนาะปูเนาะอาจจะไม่อีกสองสองสองสี่
มาได้คือกัน
ครับ อืม
สองสอง สองสี่สองแปด หนึ่งสองมาได้หนึ่งสี่หนึ่งแปด
ครับ
นี่แหละตัวมันเด่น
เด่นหนึ่งแปด เด่นหนึ่ง
หนึ่งแปด หนึ่งสี่
ครับ อืม
สองแปด
สองสี่
สองสี่ นี่คือเน้นได้เลย
เด่นสี่คู่ ครับปู
ซุ่มนี่เป็นตัวกันซื้อเล่นเบาๆเอา
ครับผมไอ้เน้นนักๆตัวนี้
เน้นสี่หางนี่
ครับเอาท่านผู้ชม
หันมาตามตัวนี้นี่
ครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้ก็เอานะปูจะ อ่าเปลี่ยนประตูห้องน้ำเด้อพี่น้องบ่ได้สร้างห้องน้ำเปลี่ยนประตูใหม่นะครับประตูเก่ามันผุพังเป็นประตูใหม่นะครับปูจะเอาเป็น อ่าเปลี่ยนใหม่นะครับปูบอกแล้วนะครับเอา นะครับซอยปูแหน่ปูว่านะครับท่านผู้ชม <laughs> แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้ออันนี้เอาอันนี้ลาวพัฒนานะครับ วิ่งรูดหนึ่งกับสองบนล่างนะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งสี่
คันเอฟซี
ครับ
มักจากเล่นหน่อย
ครับ สี่คู่นี้เท่านั้น อ่า
คันมักเล่นหน่อยได้นี่
ครับสี่คู่เท่านั้น เน้นนะพี่น้องเด้อหนึ่งสี่หนึ่งแปด
ขันมันเบิ้ลมันก็ได้เบิ้ล
สองสอง
อ่า
เน้นหนึ่งสี่หนึ่งแปดสองสี่สองแปดนะครับผม ตัวร่องคือหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสองเก้าสองห้าทาเบิลสองสองสี่สี่แปดแปด
ชุด ชุดเด่น
ชุดเด่น
ชุดรอง
ชุดรองครับปูเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
อ่า
ไปเฮงๆรวยๆ
มากับมาตรงๆเลยล่ะ
อันนี้วันพุธที่เจ็ดนะครับกุมภาพันธ์หกเจ็ดลาวพัฒนาพี่น้องให้ร่ำให้รวยนับสาธุบุญน้ำครับผมสวัสดีครับ